ชาวเน็ตเห็นภาพล่าสุดเอสกันตพงศ์นอนตะแคงคล้ายเป็นสัญญาณที่ดี เรียกได้ว่ายังคงเป็นข่าวที่คนช่วยกันส่งใจอย่างต่อเนื่องหลังพระเอกดังเอสกันตพงศ์บำรุงรัก วูบหมดสติกลางงานดีเบตไปตั้งแต่เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 66 จนตอนนี้ก็ยังไม่ได้สติ โดยมีครอบครัวภรรยาและลูกไปเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด ท่ามกลางความเป็นห่วงของเพื่อนร่วมวงการบันเทิงและแฟนคลับอย่างมากมาย ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านคิตตี้คริสติน่าภรรยาเอสกันตพงศ์แจ้งข่าวดีของสามีเอสกันตพงศ์ได้ย้ายจากห้อง ICU มาพักรักษาตัวที่ห้องปกติแล้ว แถมยังมีข่าวลือเอสกันตพงศ์ออกจากโรงพยาบาลล่าสุดทางด้านคิตตี้ภรรยาเอสกันตพงศ์ ทนไม่ไหวหลังมีข่าวลือเรื่องสามี โดยเจ้าตัวบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องตลก ล่าสุดทางด้านคิตตี้ได้ออกมาโพสต์รูปภาพของน้องวาเลนติน่าขณะที่กำลังนั่งยิ้มหวานอยู่บนเตียงของพ่อเอสกันตพงศ์พร้อมข้อความ Bringing Rainbow and Sunshine to Papa's Room We are trying our best for you every day นะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบำรุงรัก Family ซึ่งงานนี้ก็มีทางด้านชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาสังเกตเห็นท่านอนเอสกันตพงศ์นอนตะแคง คล้ายเป็นสัญญาณที่ดีโดยได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่า